ครับผมมาดู ยิงหนูไม้สักนะครับ มีลูกดอกก้านลาน สองลูกนะครับพร้อมยิง 2,800 บาทรวมส่งครับ รับเองก็ลดค่าส่งออกมาครับ อาจจะดูใหญ่นิดนึงนะ ท้ายเปล่าตรงทรงนี้ว่างว่างหนึ่งท้ายนะครับ ท้ายทรงนี้ ยังไม่ได้ขึ้น ยางเปลี่ยนถอดเก็บได้ครับ ตั้งระยะยาง ดีๆก็ยิงแม่นครับ ครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับ